สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้ง วี สอง วิเคราะห์บอลก่อนเกม ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มกราคม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมเช่นเคยครับ โดยเราจะวิเคราะห์กันทั้งหมด สี่ คู่ สำหรับใครที่ยังหาที่ลงอยู่ ผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ที่จะเตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า เป็นศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ครับ เป็นการเจอกันระหว่างโกรนิเกนเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคัมบูโกนิเกนตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางมี สิบสอง คะแนน ส่วนทางคัมบูนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางมี เก้า คะแนน เรามาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมา โกรนิเก้ชนะไปแล้ว สอง นัด เสมอกัน สอง นัด และเป็นทางคัมบูที่ชนะไปได้ หนึ่ง นัด มาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโกนิเก้นั้น แพ้ไปทั้งหมด ห้า นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนคัมบูนั้นเสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สี่ นัด มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ โกรนิเก้ของกุนซือเดนิสฟันเดอรีเพิ่งบุกเอาชนะเฮเลนวีนได้ หนึ่งประตูต่อสาม ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนฟาดแข้ง อาจจะต้องรอเช็คความฟิตของดานิน มูซัมปา มาลินสโบโก และเปาลอส ปาลาฮัม และคาร์ลอส ดูอาเต เหล่าบรรดาแข้งที่เป็นตัวหลักครับ ก่อนส่งชื่อช่วยทีมอีกครั้ง คาดว่าวันนี้ฟานเดอรีน่าจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีริคาโด เปปิ ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้ารอล่าสกอร์ แล้วก็ใช้เจ้าหนู ลูซาโน วาเลนเต้ รับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมลุกครับ ส่วนทางด้านของคัมบูของกุนซือ สยอตอูตี เพิ่งเปิดลังพ่ายให้กับสปาร์ตาลอตเตอร์ดัม ศูนย์ประตูต่อสามในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนลงเตะจะไม่มีชื่อของแม็กซิม กูลิต จอลลี่ ฟานเดอเมีย กับมิมวนฮามาฮิเหล่าบรรดาแข้งที่ไม่สามารถใช้งานเนื่องจากอาการบาดเจ็บครับ คาดว่าวันนี้อูตีเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีมิกชาเอลไบรท์ ทอมเบโอเร่ และเลมโกบัค เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ครับ แล้วก็ใช้โฮเดเมเกอร์ส ปักหลักคุ้มเชิงในแดนกลาง ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่โกลนิเก้ต่อที่ราคาปอปอทางโกเล็กมองว่าฟอร์มของทั้งสองทีมช่วงนี้เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่มากๆ ตั้งแต่เริ่มปีใหม่ เรียกได้ว่าไม่สามารถเก็บชัยได้กันทั้งคู่ครับ แต่ดูแล้วเกมนี้น่าจะเป็นเจ้าบ้านที่ส่งฟอร์มดีกว่าเล็กน้อย เพราะได้เล่นในบ้านของตัวเอง นัดนี้ไม่น่าจะปล่อยให้คะแนนหลุดลอยมือไปอย่างแน่นอน ต้องจัดหนักจัดเต็มต่อหน้าแฟนๆบอลในนัดนี้อย่างแน่นอน อยู่ต่อฝั่งเจ้าบ้านโกลนิเก้นไปเลยครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองครับ คู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองเป็นศึกโกปาเดเลสเปน เป็นการเจอกันระหว่างบาเลนเซีย เต็มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตแลนติกบินเบา แล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดครับ เสมอกันไป สาม นัด และผลัดกันชนะไปคนละ หนึ่ง นัด มาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านบาเลนเซียนั้น ชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนบินเบานั้น ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง นัด มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ บาเลนเซีย รองแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับ เกมนี้จะไม่มีนิโก้ กอนซาเลส มิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็ควอนเม โคเมเนกนายทวารที่มีอาการบาดเจ็บครับ ขณะที่เทียกอเลอา แบ็คขวาต้องทดสอบความฟิตครับ สิบเอ็ด ตัวแรกนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง กองหน้าคู่น่าจะเป็นเอดิสันคาวานี่กับซูมาเอลลิโน ด้านหลังจะเป็นทูนี่ ลาโต แล้วก็จัสตินไคเบิร์ตครับ ส่วนทางด้านของบินเบาต้องรอทดสอบความฟิตของอินชิโก มาติเนส เซนเตอร์แบ็ก ส่วนผู้เล่นที่เหลือครับอยู่ในสภาพความพร้อมที่จะลงเล่น ตามระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง น่าจะมี อินยากิวิลเลียม ออยอันซันเซก และนิโกวิลเลียม เป็นตัวทำเกมครับ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ราคาเสมอ ทางโกเล้งมองว่าสถิติการเจอกันที่ผ่านมาช่วงหลังๆออกเสมอเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่นัดนี้จะสู้กันสูสี แต่บาเลนเซียจะได้เปรียบเพราะเล่นในบ้าน ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านครับ บาเลนเซียดีกว่า น่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ แล้วมาดูกันที่คู่ที่สามครับ จะเตะกันเวลาตีสามในศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ เป็นการเจอกันระหว่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวเลนดัม อาแจกตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าของตารางมี สามสิบสาม คะแนน ส่วนทางด้านของโวเลนดัมตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางมี สิบสอง คะแนน แล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุด อาแจกชนะไปได้ สี่ นัด เสมอกันไป หนึ่ง นัด มาต่อที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านอาแจกนั้น ชนะ สอง และเสมอไป สาม นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนโวเลนดัมนั้นชนะ สาม และแพ้ไป สอง นัด มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับ เจ้าบ้านอาแจกภายใต้การทำทีมของกุนซืออันเฟรด ชลอยเดอร์ ผลงานฝืดจัด เพราะเจ้ามา ห้า เกมติดต่อกันแล้วครับ ส่วนสภาพความพร้อมของเกมนี้นั้นจะไม่มียูรี่บาส ฟอร์เกลียน กิลิต อาเมดคาน คัฟแลนด์ และเจียกอเตอร์ ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับ ด้านการจัดทัพน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมี สามประสานแดนหน้า น่าจะวางดูซานทาดิก สเตฟานเบิร์กไวและไบอันปรอปลีลงล่าตะข่ายในเกมนี้ส่วนทางด้านของโฟเลนดัมของกุนซือวีโฮมุสออง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด ส่วนสภาพความพร้อมนั้น เกมวันนี้ต้องรอเช็คความฟิตฟรานเชสโก อันตูนุส ชีแค่รายเดียวครับ ด้านการจัดทัพน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง โดยมีแนวรุกที่จะวาง บิลลาอูชชิก และเกตาโน โอลิส สตานิโอ คอยปั้นเกมร่วมกันครับ โดยมีกองหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ต มูเรนลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่อาแจกครับ ต่อไปที่ราคา สอง ลูก ครึ่งควบสาม ทางโกเล้งมองว่าอาแจกฟอร์มช่วงนี้ของพวกเขานั้นจะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ครับ เกมนี้เล่นในบ้าน เจอกับทีมรองบวยแบบนี้น่าจะกลับมาเรียกความมั่นใจได้ในเกมนี้ ราคาเปิดมาค่อนข้างสูง เกมนี้น่าจะเลียงหน้ากันยิงอย่างแน่นอน เกมนี้มีสกอร์ถึง สาม เม็ดแน่ๆ อยู่ต่ออาแจกไปเลยครับวันนี้ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับ จะเตะกันเวลาตีสามเป็นศึกโคปาเดเลสเปน บิ๊กแมตช์เมืองมาดริดจะเป็นการเจอกันระหว่าง เรอัลมาดริดเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดแล้วมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดที่ผ่านมา เรอัลมาดริดเอาชนะไปได้ สาม นัด เสมอกันไป หนึ่ง นัด และเป็นทางแอตมาดริดที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด มาดูที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนั้น ชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนแอตมาดริดนั้น ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง นัด มาต่อที่ความพร้อมก่อนเกมกันครับเรอัลมาดริดของกุนซือคาร์โล เอนเชลติ แม้ในเกมลีกกับเรอัลโซเซนดาดนั้นรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์ แต่ก็การที่กลับมาเจอกับคู่ปรับร่วมเมือง แน่นอนว่าทัพราชันชุดขาวต้องจัดผู้เล่นชุดใหญ่เต็มสนามอย่างแน่นอน ดังนั้นนักเตะอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ โทนี่ โครส ลูก้า โมดริช เฟเดริโก บัลเบเด เวเนซิอุส จูเนียร์ และคาริม เบนเซม่าน่าจะได้ลงในเกมนี้ทั้งหมดครับ ส่วนทางด้านของ โอเลเลียง ซูอาเมนีที่ยังมีอาการบาดเจ็บ น่าจะใช้ทางด้านของกามาวินกาลงเล่นแทนไปก่อนครับ ส่วนทางของแอตมาดริดของกุนซือดิเอโก ซิโมเน่ก็ต้องจัดผู้เล่นชุดใหญ่แน่นอนครับ เพราะเกมนี้พวกเขาเรียกได้ว่าได้เปรียบตรงเกมสุดสัปดาห์ นั้นเจอไม่หนักเท่าไหร่ครับ โดยเกมนี้น่าจะมีผู้เล่นอย่างนาเวล โมลินา โกเก้ อังเคล คอเรอา อองตวน กริสมัน อับบาโล โมลาตาคงจะได้ลงสนามกันเพียบพร้อมครับ ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูก ทางก็เล้งมาว่าศึกมาดริดแบบนี้ เกมวันนี้น่าจะสู้กันได้อย่างสนุก ใส่กันสุดแน่นอน แต่ช่วงนี้แอตมาดริดกำลังอยู่ในฟอร์มที่กำลังมั่นใจ น่าจะมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบไปได้อย่างแน่นอน อยู่รองทีมเยือนแอตมาดริดไปเลยครับ มีของดีฝากแน่นอนในวันนี้ สรุปวันนี้โกรนิงเกน คัมบู เลือกเชียร์โกรนิงเกนไปที่ราคาต่อปอปอ บาเลนเซีย แอตเลติกบิลเบา เลือกเชียร์บาเลนเซียไปที่ราคาเสมอ อาแจก โวเลนดัม เลือกเชียร์อาแจกไปที่ราคาต่อ สอง ลูก ครึ่งควบ สาม เรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด เลือกเชียร์แอตเลติโกมาดริดไปที่ราคารองครึ่งลูก สำหรับการวิเคราะห์บอลวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของโกเล้ง วี สอง ที่เอาคู่บอลมาวิเคราะห์ให้ฟังแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางโกเล้ง วี สอง ครับ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดีในการลุ้น ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ